สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้ทีมงานก็ผสมปูนหมดไปนะครับ หนึ่งถุงแล้วนะทุกท่าน ว่าจะให้ประหยัดที่สุดก็เอาเท่าที่มันได้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยใส่อีกก็ได้คุณพ่อเอ้ย เอาห้าลูกก็ละ เดี๋ยวเทเสาไฟ เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ เพราะว่าบ้านหลังนี้เวลาเราเดินไฟเราต้องเทโอบหลักไฟเอาไว้อีกนะท่าน ต้องสั่งเพิ่มอีกลูกนึงแหละ สี่ แม่นบ่ ทางนี้ก็ฮอดพี้แน่เนาะ คันเสมอกันก็ขี้งามแหละ ปรับดินก็ปรับนะ คนเอา ไปที่ซะก่อน
วางแผนไว้ซื้อ
เสียงเพลงมาแต่ไหน เน็ตไม่มี ก็เลยสลอเสแลอยู่ <laughs> อยากได้เน็ตเหรอ อยากได้เน็ตมากเลยเหรอ ตอนนี้อยากได้อินเทอร์เน็ตมากเลย ไม่มีเน็ตน่าสงสาร มาทำงานกับลุงนายหน่อยเร็ว มาขนของหน่อยเร็ว เนี่ย ขนของมาตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะพาทำตรงนี้ เดี๋ยวพาจิขนของ เอามาตรงนี้หมดเลยลูก ของน่ะ ขนมานี่ สวงสว่านนะ อ่ะ ขนมาทางนี้ เอาวางลง ดีมาก มันคือเพลงอะไรเหรอ เดี๋ยวจะมาใส่ตรงนี้นะท่านทีนี้ เนี่ย ของเนี่ยเยอะแยะเลยนี่ จิ หาคนมา ดีมาก
เอาข้องพริกกระตกใส่มาจักไง เขาพูดไปก่อนรู้แล้ว
แต่อยาก 10 เทื่อนี่สิจื่อได้อยู่ดอกเนาะ
เออ แม่นอยู่
สองสามเทื่อบ่ ยังบ่ทันได้เนาะ
โอ้ ปลานี่ตามีตัวใหญ่กับให้หัวหน้าเพิ่นลงมุ้งเหรอวะ หนาวดีขึ้นเลย
หนาวๆ แบบนี้พอดีเลยแหละ
เอากล้วยเนาะ
มา มานี่เร็ว เอาแต่ตัวมา เก้าอี้ไม่ต้องเอามา ดึงไปนู่น เห็นไหมตรงลุงนายขีดไว้น่ะ ไปวางแปะใส่นั่นเลยเด้อ เออ เห็นไหมตรงขีดไว้น่ะ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงขีดดินสอขีดน่ะ ให้มันตรงกับดินสอขีดน่ะ เห็นไหมดินสอขีดนี่ นี่ นี่ เห็นไหมนี่ เออ นั่นแหละ อ่ะ ตัวนี้ต่อ ให้มันตรงกับที่ลุงนายขีดเอาไว้นะ โอเค ให้มันอยู่ตรงกลางเลย โอเค พอแล้ว ไปได้ วันนี้โมจิไม่มีอินเทอร์เน็ตนะทุกท่าน ไม่มีอินเทอร์เน็ตน่าสงสารจังเลย ดูอะไรเลย ติ๊กต็อกก็ไม่ได้ดู ก็เลยเลาะๆเละๆแถวนี้ <sighs> แต่ว่าไม่มีเน็ตก็ดีเหมือนกันนะ หนูจะได้มีเวลามาเล่นกับลุงนายไง ดีไหม <laughs> บ่มีหยังมื้อนี้ หมดมื้อแหละเล่น การที่ไม่มีเน็ตก็ดีอย่างนะท่าน <laughs> โมจิ